สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ดิมวันนี้นะครับมีข่าวใหญ่เลยครับว่ามีเซอร์ไพรส์อะไรเกิดขึ้น
วันนี้นะคะ มีหมาหลงมาที่บ้าน
มีมาลงมาที่บ้านเหรอไป
ใช่ เดี๋ยวไปดูกัน
ดูกันเลย นี่นะครับวันนี้บอกเลยว่า DING DONG DAD ของเรามีสมาชิกใหม่อีกแล้ว
ใช่ค่ะ
นี่พี่เขามารออยู่เขามา โอ้โห มองครับสวัสดีครับ
เฮ้ยพี่น่ารักมากเลยอ่ะ
นี่นะครับ ตัวนี้เหรอ
ใช่ ตัวนี้แหละน้องเขาเป็นผู้หญิงนะคะ
นิ่งมากเลย
นิ่งมากอ่ะนึกว่าจะซนขออุ้มหน่อยนะได้ค่ะ
อันนี้นะครับเป็นสมาชิกใหม่ของเราเลยนะ
อุ้มเลยค่ะกลัวพี่เป้าลูก น้องเป็นพันธุ์ชิบะนะคะ ตัวสีดำ
ตัวนี้นะครับเป็นพันธุ์ชิบะนะครับเป็นผู้หญิงด้วย
เป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิงน้องคนนี้ฮอตมากเลยนะคะ คือถ่ายรูปขึ้นมาก แล้วก็อนาคตเนี่ยเขาน่าจะเล่นกล้องด้วยใช่ไหมเล่นกล้องไหมลูก
ตอนนี้เราได้น้องตัวนี้มานะแล้วก็เด็กๆที่บ้านเนี่ยยังไม่มีใครรู้ด้วย
ใช่ยังไม่มีใครรู้นะคะ แล้วก็
ถ้าเราเข้าไปนี่เด็กๆดีใจมากแน่
ยัง ไม่ใช่แค่ว่าเด็กนะคะ ผู้ใหญ่ก็ยังไม่รู้
ผู้ใหญ่ก็ยังไม่รู้ครับที่บ้านไม่มีใครรู้เลย
ไม่มีใครรู้เลยอันนี้นะคะ
ให้ปลุกเสกก่อน ปลุกเสกก่อน
ทำอะไรอะเซนเล่นอะไรเนี่ยโอ้โห
ปลุกเสกนี่เส้นในหลับตาดิหลับตาให้หมดดิหลับตาให้หมดดิ
เล่นอะไรอะ
หลับตาไล่มนต์หลับตาไล่มนต์
หลับตาให้หมดดิ หลับตาท่องหนึ่งคาถา
ผมรู้เลย
ไม่ใช่หลับตาไล่มนต์
ไม่ใช่
ไม่ไล่
ไหน
เล่นอะไรเละไปหมดเลย
หลับตาหลับตา
เร็ว
หลับตา
ไม่
เฮ้ย
โอมไปโอม
เซน ลืมตาได้แล้ว
เพียง
เพียงไปเลย
อะไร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 
มีอะไรเกิดขึ้น
ทำมันไม่เห็นทำมันไม่เห็นเลย
อะไรอะไร อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
เฮ้ยอะไร
ไปล้างมือก่อนนะ
โอ้โหล้างมือกันรู้เลย
ล้างมือค่ะ
ใครอ่ะ คนเมื่อกี้เขาเป็นใครอ่ะ
เขาเป็นใครไม่รู้แต่เขาจะมาโดนหนูนะหนูจะตัวสีแดงไหมอะ
มือเขาเปื้อนเลือดหรือเปล่า
ถ่วงเวลาจนเลือดหมดแล้ว
โอ้โห อะไรนี่รู้แล้วเหรอว่าอะไร
น้องหมา
มือเปื้อนหรือเปล่าเนี่ย
เอางี้เซนน่ะรู้แล้วนิดหน่อยแต่ว่าซิวอะไม่รู้เลย
ใช่ ดีใจไหมบ้านเรามีหมาแล้วเนี่ย
ได้เลี้ยงหมาแล้ว
โอ้โหหลังจากที่รอคอยมานานนะครับอยากจะเลี้ยงมากคนนี้
อันนี้เช่าหรือเลี้ยงเนี่ย
ไม่มันหลงมาพี่ดิมไปเดินไปจับตรงนั้นมา
มั่ว
<laughs> เด็กรู้นะครับคนนี้เขาได้
เดี๋ยวดิมปล่อยลองปล่อยเดินเข้าไปดีกว่าปะ
เอ้ยได้
ปล่อยเดินเข้าไป
เดี๋ยวตอนนี้เราเซอร์ไพรส์เซนเรียบร้อยแล้ว
เซนเงียบนะ
เซนค่อนข้างที่จะรู้มาก่อนนะเซนก็ดีใจนิดนึง
พี่นัทเข้าไปก่อนเดี๋ยวดิมแกล้งปล่อยเดินเข้าไป
แต่คนต่อไปคือเขาไม่รู้เลย
ปั่นแปะปั่นแปะ
อุ้ยเล่นอะไรกันอยู่เนี่ยสองคนเนี้ย
เล่นปั่นแปะปั่นแปะ
ปั่นแปะเหรอ
ปั่นแปะได้ไงหลบเนี่ย
โอ้โห
ซิวดูดิมีอะไรเลือดออก
โอ๊
โห
ย
โอ้ยัง
มั่ว
โอ้ยัง
ดู
โอ้
เฮ้ยหมาใครอะซิว
ไม่ฉันโกรธหน่อย
อุ้ยมาถึงก็
ลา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 
ซิวพี่ดีเมาอะไรมาเนี่ย
ซิวพี่เก็บได้หน้าบ้าน
เออ
เก็บได้หน้าบ้านมั่วแล้ว
ใช่
จริงซิวอยากเลี้ยงมะถ้าซิวไม่อยากเลี้ยงเดี๋ยวพี่ต้องไปคืนเขา
จริง
อยากเลี้ยงมะ
เราต้องไปตามหาเจ้าของเหรอดีม
พี่ต้องไปตามหาเจ้าของหนูอยากเลี้ยง
หนูรู้พี่อาร์ต ขอพี่อาร์ตเพราะว่าหนูเห็นพี่อาร์ตถืออาหารมา
<laughs>
อ๋อพี่อาร์ตมีอาหารหมาต้องเป็นหมาของพี่อาร์ตเหรอ
ใช่
เออ นี่
เลี้ยงหมาหน่อย
เขานิ่งมากเลยนะตัวเนี้ย
หัว
ชอบไหมซิวชอบเปล่าถ้าชอบจะได้ขอพี่อาร์ต
แล้วเกาคอ
ตอบก่อนชอบเปล่าถ้าชอบต้องขอพี่อาร์ต
ได้ไหมอ่ะ ชอบ
เราบอกพี่อาร์ตดิพี่อาร์ตหนูขอได้ไหม
อ้าว เออ
น้องจ๋า
ไม่ได้ขอเขาขอพี่อาร์ต
อือหือ
ห่าวด้วยเอาเปล่า
ปากเหม็น
เอาเปล่า
เอาไม่เอาอาร์ตเรากลับเลย
อ่ะอาร์ต
เอาเหรอเอา
บอกดิขอดิขอ
เอาขอหน่อย
<laughs>
ไปขอนะคะพี่อาร์ต
ขอนะคะ
อ่ะลองไหมลองอุ้มไหมซิวลองอุ้มไหม
ขอมันขอขนมเลย
หนูกลัวมันฉี่ใส่
อ่ะหนูนั่ง ไม่ฉี่มันไม่ฉี่มันฉี่แล้ว
คันอะไรอะนะ หนูอยากให้มัน
หนูอยากได้เหรอ
หนูอยากให้มันนั่ง
สรุปว่าซิวจะเอาไหมเนี่ย พี่อาร์ตเขาจะเอากลับบ้านแล้วอ่ะ
มันหลงมามัน
ไม่
หลงมาซิวนั่งดีๆดิ
มันเป็นของพี่อาร์ต
พี่อาร์ต
<laughs>
เพราะ
เฮ้ยพี่นาดูมันซบซิวด้วยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยมันชอบซิวแน่เลยอ่ะ
มันซบซิวด้วยอ่ะ
โห
ซิวให้มันนอนด้วยไหม
แล้วทำไมผมซิวมันยุ่งอย่างเงี้ยเนี่ย หมาเงยไปเดี๋ยวหมาก็ตกใจหมด
โอ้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 
เฮ้ยมันเชื่องมากเลยอ่ะมันแบบมันปรับเข้ากับคนง่ายมากเขาบอกว่ามีอุปสรรคแบบว่านิสัยขี้เล่นนะตัวเนี้ย
โอ้
เขาบอกว่ามันชอบเด็กด้วย
ใช่ชอบเด็กด้วย
ว่า
มีความเป็นเซเลบชอบแบบเห็นไหมสู้กล้องเล่นกล้องอะไรเงี้ย
นี่
คือ
นี่นะ
เออไม่หลบมันไม่หลบกล้อง
เฮ้ยเกาคางชอบด้วยเหรอ
อันไหนซิวซิวเกานี่เวลาเล่นหมาเนี่ย
<laughs> เหมือนแมวเหรอ
อ่ะซิวดูนะเวลาเล่นหมามันชอบให้เราเกาอย่างนี้นี่พี่ดิมเห็นมันเกาอย่างนี้เออซิวเกาเอ๊ะดูตูดดิ่
อืม นี
ดูมันนั่งดิ
<laughs> พึ่งที่บ้านเคยเลี้ยงไหมเนี่ย
ที่บ้านมีหมาตัวหนึ่ง
เหรอ
โอ้ย
เขาเชื่องมากเลยอ่ะพี่
อืม
ใช่เขา
ฮะ
เขาบอกว่าดีมเขาถามว่าเขาควรจะเอาใจใครดีเนี่ยลุมกันขนาดเนี้ย
นะ
อ่ะให้น้องนั่งตักหน่อย
ผมไม่ค่อยชอบจังหวะนั่งตักเพราะว่าหนึ่งเมนโลเคยนั่งตักและเยี่ยวคาตัก
ไม่
สอง
อันนี้น้องฉี่แล
ไม่
เต็มเลย
้วน้องฉี่แล้วครับ
จิเลยอะ
น้องฉี่แล้วครับ
จิเลยอะ
ตัวนี้ไม่เหมือนตัวก่อนตัวนี้ไม่เหมือน่แมว
ใช
ตัวนี้นะคะพี่ดิมอยากจะให้น้องๆช่วยตั้งชื่อเนี่ย
อ๋อยังไม่มีชื่อเลย
ยังไม่มีเลย
หนูมีชื่อ
หรอชื่ออะไร
ชื่อ
มิมี่
มิมี่
มิมี่เหรอ
น่ารัก
โอ้แล้วน้อง
เซนมีเปล่าเซนมีชื่อเปล่า
ไม่มีเลยไม่ได้
รู้
เซนไม่ใช่
คิด
เซน
มูมูใช่ไหม
เซน รู้อย่างเนี้ยน้องเขาเป็นผู้หญิงผู้ชาย ถ้าน้องเขาเป็นผู้ชายตั้งชื่อมีมี่ทำไงอ่ะ
ไม่ได้นะน้องจะเป็นตุ๊ดได้นะ
ให้ทายน้องเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง
รู้ได้ไง
เฮ้ย
ให้ซิวทายดีกว่า
มีมี่มันก็เป็นผู้หญิง เขียนยันเมื่อกี้ก็จะรู้
เหรอ
มีมี่เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้
แต่มันน่ารักมากเลยอ่ะพี่
นิ่งมากชอบแบบ
อยากเลี้ยงอ่ะ
อยากเลี้ยงก็ขอพี่อาร์ตสิ
ขอพี่อาร์ตก่อนค่ะ
ทำไมผมหนูเป็นอย่างเงี้ย
ของบัวซื้อต่อ เลยก็ได้นะ
นี่ไงน้องก็ให้
อยากเลี้ยงอ่ะ
เอากระปุกออมสินมาโอ้โห
ขอพี่อาร์ตใหญ่เลย
เซ็นไปเอากระปุกออมสินแล้ว
เหรอมีจ่ายเปล่าต้องซื้อพี่อาร์ตนะ
ลองปล่อยดิน้องจะไปทางไหน
ได้มันแน่
อ้าว โอ้โห วิ่งแป๊บเดียววิ่งแบบ โอ้ โห เฮ้ยเล่นด้วย หุยหุยหุย ซิวบังคับไปทางนู้นโอ้ วิ่งทุกที่นะดีมวิ่งไปทุกที่แต่ไม่ให้ใครจับ ขอจับหน่อย เฮ้ย
ไม่เห็นติดเลย
ไม่เดี๋ยวมันจะสั่นจริงลองติดดิ เฮ้ยเต้น เรามีปลา
อะไรอะ
เรามีปลา อ้าว ไม่กินปลาเหรอ อ้าว โอ้โหสำรวจอีกแล้ว
มันเลียด้วย
นี่นะครับตัวนี้ที่เราซื้อมาใหม่ด้วย
ช่วยด้วย
โอ้กรงใหญ่มาก
ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย
โอเควันนี้ซิลจะนอนในนั้นใช่ไหมคะ
อุ้ย ซิลจะนอนในนี้เหรอ
แม่
อันนี้ตัวอะไรเนี่ย
ลูกหมา นี่ลูกหมา
คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปนี้เลยต้อนรับสมาชิกใหม่นะ ยังไม่มีชื่อด้วยใช่ไหมพี่
ยังไม่มีชื่อเลยค่ะ
ฝากน้องๆนะครับคอมเมนต์หน่อยว่าตัวนี้ควรจะชื่อว่าอะไรดี
คลิปนี้นะคะพวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าใครชอบอยากเจอน้องน้องคนใหม่เนี่ยยังไม่รู้เหมือนกันนะว่าชื่ออะไรนะก็อย่าลืมกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
เดี๋ยวจะถ่ายมาลงบ่อยๆเลยนะตัวนี้
อยากเห็นไหมอยากเห็นผมบอกคลิปไหม